อัน มื้อนี้นางเพชรซี่อยู่บ้าน เพราะว่าอั่นบ่สบายทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพลียแล้วก็ปวดท้อง แม่ก็เลยให้หยุด ก็เลยให้หยุดอยู่บ้านแล้วที่นี่ ให้แม่เฮ็ดการบ้านการบ้านแม่เขียนให้เองให้บวกลบเลข เมื่อกี้อ่านหนังสือ เมื่อกี้อ่านหนังสือไปละเรียบร้อยละ หัดอ่านหนังสือไปตอนนี้อั่น นางอยากเฮ็ดการบ้านว่าซั่นเด้ แม่ก็เลยเขียนให้ นี่กำลังบวกเลข
Sådär.
อืมเขียนตัวเล็กๆก็ได้ลูก ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่ก็ได้อืมตัวเล็กๆไหนดูสิ หืม
Sex blir det. Sex.
อืมแม่ไม่รู้ เขียนให้ตอบให้หมดก่อน บวกทั้งบวกทั้งลบ ตอบให้หมดก่อน เพชรทำให้หมดก่อนแล้วแม่เข้ามาตรวจทีหลัง อันสั้นของนางว่าท่านได้มีการบ้านหรอกค่ะ เพราะว่า น้องเพชรยวน เตรียม เตรียมปหนึ่งบ่เขาเอิ้นหยังปเล็กปเด็กเล็กบ่ค่ะ อืมก็เลยบ่มีการบ้าน แต่พี่ภูมิมันมี
Blir etta sexa. Det blir.
อืม
Ja,
ทำ
ja, ja.
ทำไปเสร็จทำให้เสร็จก่อนนะแม่มาตรวจนะแม่ลงไปดูผ้าก่อนนะ โอเคไหม
Okej.
เหลืออะไรอยู่ที่หัว ผม
Mamma,
หืม
när jag klarar läxan får jag choklad då?
อ๋อ นะเอาผมขึ้นหน่อยดิ แย่ลูกตาแล้ว ผมหน่อยร้ายกับบ่อยู่หัว เอาไหมอันนี้หนีบให้ก็ได้
Det är femman jag inte kan göra.
อืม ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ ฮักกันมาก็โดนแล้ว ก็บ่มีแวว เปลี่ยนแปลงไป
Åtta minus två. Två är lika med tio.
อืม ไหนมาดูก่อนสิ
Nu kan jag ta med den här.
สองบวกแปดสิบถูก เก้าบวกห้าได้สิบสี่
Har jag rätt?
สองบวกสี่ได้หก สิบบวกหกได้สิบหก สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ห้าบวกสิบได้สิบห้า แปดบวกสี่ได้สิบสอง สี่บวกหนึ่งได้ หนึ่งได้ห้า แปดลบสองเหลือหก ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สิบลบแปดเหลือสอง เก้าลบสองเหลือเจ็ด สี่ลบสี่เหลือศูนย์ หกลบสี่เหลือสอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ แปดลบสามเหลือห้า